ใจสั่นเราก็จะต้องเจอยาระงับประสาทอาจจะกลายเป็นคนบ้าไปตลอดชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นเราลองมาดูว่า จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ยาวพอสมควรนะคะซึ่งการบ้านในวันนี้ก็คือเรื่องของสมุนไพรกับหัวใจนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของสมุนไพรกับหัวใจนะคะก็ ตัวแรกเนี่ยในวันนี้ที่จะให้พระเอกก็คือเรื่องของบัวนะคะ บัวเนี่ยเป็นสมุนไพรของของอินเดียเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะจริงๆบ้านเราเนี่ยก็คงกระจายตัวอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะบัวที่รู้จักกันก็คือบัวหลวงนะคะก็มีข้อมูลว่าแพร่จากอินเดียไปที่จีนนะคะแล้วก็ทั้งอินเดียและจีนก็รู้จัก การใช้บัวนะคะ จีนเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่เชี่ยวชาญในการใช้บัวมีการศึกษาวิจัยหลายอย่างนะคะที่ยืนยันว่า บัวเนี่ย มีสรรพคุณต่อหัวใจแล้วก็ร่างกายเป็นอย่างมากนะคะ ในเรื่องต่อหัวใจนั้นก็ยังไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่นักแต่พบว่าอัลคาลอยด์ในดีบัวนั้น ทำให้ เส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจขยายตัวนะคะ อาจารย์หมอเปรมชินวัฒนานนท์นะคะไปตรวจพบว่า เส้นเลือดเส้นหนึ่งนะคะ ตีบเราต้องได้รับการ อาจจะต้องมีการเฝ้าดูนะคะ ทางตัวดิฉันเองก็ให้อาจารย์ทานดีบัวนะคะเพราะข้อมูลบอกว่าดีบัวเนี่ยช่วยการขยายขยายเส้นเลือดหัวใจนะคะ ตอนนี้อาจารย์บอกว่าอาจารย์หมอเปรมมาบอกว่าต้อง บอกได้เลยนะว่าตอนนี้ หัวใจของพี่ไม่มีปัญหาแล้ว คือนอกจากไม่มีการเป็นมากขึ้นแล้วเนี่ยพบว่ามันเป็นปกติแล้ว จากการกินดีบัว นะคะ
วิธีทานนี่ทานยังไงคะดีบัวค่ะ
อาจารย์ทานรู้สึกจะเป็นสองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็นนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันนี้ก็ตอนแรกที่รู้จักก็คืออาจารย์ชัยโยที่จุฬาเป็นเภสัชกรท่านก็ให้แม่ท่านทานดีบัวนะคะ ตัวดีบัวเนี่ยค่ะ แล้วดีบัวเองเนี่ย ข้อมูลจาก สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะคะ ในตอนนั้นเนี่ยก็มีข่าวว่าฟ้าหญิงพระองค์ท่านเสด็จเวียดนาม ก็ดีบัวเนี่ยมาจะให้ทางสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เนี่ยวิจัยเพราะว่าที่เวียดนามเขากินกันเป็นยานอนหลับ นะคะ แต่ว่าคนจีนเนี่ยใช้ดีบัวในเรื่องของการไปขยายเส้นเลือดหัวใจนะคะ แล้วก็ในทางไทยเองเนี่ย อาจารย์เวลาที่คำว่าโรคหัวใจของคนไทยโบราณเนี่ยไม่ได้บอกถึงหัวใจที่วัดด้วยคลื่นผิดปกตินะแค่สวิงสวายใจสั่นเบื่อหน่ายโรค อารมณ์ฉุนเฉียวเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าเอาดอกบัวชานชลามาต้มกินนะคะก็หายแล้วนะคะ และมีอยู่ช่วงหนึ่ง